หญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัตน์พรรคไทยสร้างไทยในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลแนะพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล ให้นึกถึงความหวังของประชาชนวันที่ 28 มิถุนายน 2566 ว่าที่รัฐบาลก้าวไกลเกิดเรื่องดราม่าขึ้นอีกครั้งเมื่อทางพรรคเพื่อไทย ออกมาประกาศจุดยืนว่ายังไงทางพรรคก็ขอตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้ได้ส่งผลให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประธานสภาพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์มีผู้คนกล่าวถึงเป็นจำนวนมากซึ่งทางพรรคก้าวไกลเองก็ยืนหยัดว่าตนเองนั้นก็ต้องการตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันพร้อมเสนอรายชื่อผู้ที่จะลงชิงตำแหน่งมาแล้วนั้น ล่าสุดหญิงหน่อยหรือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์สสบัญชีรายชื่อในฐานะหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยได้มีการกล่าวถึงประเด็นการเมืองร้อนในครั้งนี้ว่า อยากให้นึกถึงความคาดหวังของประชาชนที่เขาฝากความหวังในการมีชีวิตมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจาก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรัฐบาลใหม่ของฝั่งที่เขาเรียกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมประชาธิปไตยการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาของสองพรรคแกนนำบนพื้นฐานความเสียสละเพื่อประชาชนจึงสำคัญมากในขณะนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าทำให้ประชาชนผิดหวังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมประธานสภา และกล่าวต่ออีกว่าขอเป็นกำลังใจให้สองพรรคแกนนำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำเพื่อประชาชน ซึ่งกระแสข่าวประธานสภากลายเป็นเรื่องที่ประชาชนจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ทางพรรคก้าวไกล ได้เสนอชื่อนายปดิพัทธ์สันติพาดาสสพิษณุโลกเข้าชิงตำแหน่งแต่กลับพบว่าทางพรรคเพื่อไทย หลังมาประกาศจุดยืนของตนเองยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อว่าจะส่งใครเข้าชิง เบื้องต้นมีกระแสข่าวมาว่าอาจส่งนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านอดีตผู้นำฝ่ายค้านและนายสุชาติตันเจริญสสบัญชีรายชื่อรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เข้าชิงแทนทั้งนี้ต้องรอติดตามสถานการณ์ทางการเมืองอย่างใกล้ชิดต่อไปหลังจากที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ได้มีการรับรองสสทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบ่งเขตไปแล้ว500ราย พร้อมประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 66 ซึ่งถือว่าเหลือเวลาอีกไปกี่วันก็จะมีการเปิดประชุมสภาเพื่อเลือกประธานสภาและเลือก นายกรัฐมนตรีต่อไป